คลิปนี้จะพาคุณมารู้จักบุคคล 2 อาชีพ ว่าแต่ละคนเขาทำงานแบบไหน เมื่อคุณรู้เข้าใจ และคุณจะตกผลึก ได้ว่า ของแบบไหนควรจะใช้กับอะไร เมื่อคุณเข้าใจแล้ว คุณจะเข้าใจไปตลอดชีวิต ไปฟังกันครับ มารู้จักอาชีพที่1กันนะครับ อาชีพที่1นะครับ คุณลองไปที่ตลาดนัด แถวบ้านๆคุณนะครับ ตลาดนัดใกล้บ้านคุณ จะช่วงเช้าช่วงเย็นก็ได้ คุณจะเห็นพ่อค้าแม่ค้า ขายของแต่ละอาชีพมากมาย ขายผัก ขายหมู ขายไก่ ขายของแห้ง ขายกาแฟ ขายปาท่องโก๋ คุณจะเห็นพ่อค้าแม่ค้าแต่ละคนจะมีความถนัดในการขาย แต่ละอย่างแตกต่างกันไป นี่คืออาชีพที่1ที่คุณสามารถมองเห็นได้และสัมผัสได้เป็นปกติชีวิตประจำวัน ตอนนี้มารู้จักอาชีพที่2กันนะครับ อาชีพที่2ที่จะพาไปรู้จักก็คือ คุณรู้จักทหารที่ฝึกรบพิเศษหรือเปล่าครับ ทหารพวกนี้เขาจะมีความสามารถมากกว่าทหารปกติทั่วไปในการทำกิจกรรมบางอย่าง ที่คนอื่นทำไม่ได้ เขาจะทำได้ อันนี้คืออาชีพที่2คือทหารหน่วยรบพิเศษ เมื่อคุณรู้จักบุคคล2อาชีพที่แตกต่างกันแล้วนะครับ มาลองสลับสับเปลี่ยนกัน อาชีพที่1เปรียบเทียบกับพลังพระเครื่องคือเมตตาค้าขาย โอเคไหมครับ อาชีพที่1คือเมตตาค้าขาย อาชีพที่2ทหารหน่วยรบพิเศษหมายถึงพลังวัตถุมงคลด้านคงกระพันป้องกันภัย หรือว่าขับไล่พลังงานลบประมาณนี้ นี่คืออาชีพที่2คือพลังคงกระพันป้องกันภัยหรือขับไล่พลังงานลบ ตอนนี้คำถามคือ ถ้าคุณต้องการติดต่อค้าขาย คุณจะเลือกใช้วัตถุมงคล ลักษณะอาชีพที่1หรืออาชีพที่2คุณตอบได้แล้วใช่ไหมครับ และเช่นเดียวกัน ถ้าตอนนี้คุณกำลังทำงานที่เสี่ยงอันตรายเสี่ยงภัย หรือเสี่ยงภัยที่มองไม่เห็น คุณจะใช้วัตถุมงคลที่มีรูปแบบพลังงานอาชีพที่1หรือว่าอาชีพที่2คุณตอบได้ใช่ไหมครับ เมื่อคุณตอบคำถามให้กับตัวคุณเองได้แล้ว นี่คือ ความรู้ที่คุณได้ไปแล้วนะครับ คุณมีความสามารถในการเลือกวัตถุมงคลให้เหมาะกับงานที่คุณทำได้แล้ว เห็นไหมว่าคุณเก่งมาก คุณทุกคนสามารถทำได้ อยู่ที่มีคนบอกคุณหรือเปล่า และคุณสนใจเอาความรู้ไปใช้หรือเปล่า ถ้าคุณสนใจนำไปใช้คุณก็ทำเป็นทุกคน เพราะว่าทุกคนมีความเก่งอยู่แล้ว ยอดเยี่ยมใช่ไหมครับ แบ่งปันความรู้ให้แล้วนะครับ รู้ข้อมูล พลังเด่น พระเครื่อง ก่อนแขวนติดตัวหรือเช่าบูชานะครับ ลบ100 ครั้ง ชนะ100 ครั้ง จับพลังพระเครื่อง เพื่อประโยชน์ของตัวคุณและเงินในกระเป๋าคุณ ID Line @VEP6865G สวัสดีครับ